สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามข่าวสารในแวดวงลูกทุ่งที่น่าสนใจในที่นี่ลูกทุ่งกันเหมือนเดิมนะคะ ต้องเรียกว่าทำบุญได้ชาติหน้า ทำหน้าได้ชาตินี้ ใช้ได้เสมอ ความปังแบบไม่โป๊ะจนเสียรูปหน้าเอกลักษณ์เดิม ต้องยกให้ตัวแม่อย่างสุนารีราชสีมา ที่ดึงหน้าแบบกำลังงาม หลังมีปัญหาหนังตาตกจนมีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะขนตาที่ทิ่มตาจนน้ำตาไหลตลอดเวลา และไหนๆก็ต้องดึงแล้ว ก็จัดสวยให้ครบมาเลยทีเดียว นับเป็นความสวยแบบสมวัย และไม่โป๊ะเกินงาม ไม่หลอกตา นอกจากนี้ สุนารีราชสีมา ยังเป็น commentator รายการไมค์หมดหนี้อีกด้วย สุนารีราชสีมา เริ่มเข้าสู่วงการการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งตามงานต่างๆ เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว และในการประกวดร้องเพลงในรายการชุมทางคนเด่นของประจวบจำปาทอง เมื่ออายุได้ สิบสาม ปี เธอก็เริ่มใช้ชื่อว่า สุนารีราชสีมา โดยชื่อสุนารีนั้นเป็นชื่อของเพื่อนคนหนึ่งเธอได้ตำแหน่งรองชนะเลิศ แต่สุขสันต์หรรษา จ่าประจวบเสริมสุข นักจัดรายการวิทยุ นิยมน้ำเสียงของเธอจากการประกวดรายการชุมทางคนเด่น มาติดต่อให้เป็นนักร้องอัดแผ่นเสียง อาจารย์ชลธีธารทอง ผู้ผลักดันสุนารี เล่าไว้ในหนังสือชลธีธารทอง เทวดาเพลงว่าสุนารีมากด้วยพรสวรรค์ แต่อาภัพวาสนา ถ้าไม่ดิ้นรนอย่างแสนสาหัส ไต่เต้ามาจากการประกวดร้องเพลงตามเวทีต่างๆ ในที่สุดเธอก็ชนะการประกวดที่เวทีตลาดแสงเนตรที่รามอินทรากมแปด โดยในยุคนั้นเวทีนี้ถือเป็นเวทีสำคัญของการผ่านไปประกวดระดับประเทศ หลังจากชนะที่ตลาดสายเนตร ชลธีเล่าเบื้องหลังในเรื่องนี้เอาไว้ว่าในคณะกรรมการที่มีอยู่ สิบห้า คน แบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มยังเติร์กมีครูชลธีเป็นแกนนำ และกลุ่มโอสเติร์กที่มีครูมงคล ในคณะกรรมการที่มีอยู่ สิบห้า คน แบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มยังเติร์กมีครูชลธีเป็นแกนนำ และกลุ่มโอเติร์กที่มีครูมงคลอมาตยกุลเป็นแกนนำ กลุ่มแรกมีเจ็ดเสียง กลุ่มหลังมีแปดเสียง กลุ่มแรกตัดสินใจยกมือให้ทิมสอนนาที่ร้องเพลงของพุ่มพวง โดยให้เหตุผลว่าเสียงมีอนาคต ส่วนกลุ่มหลังตัดสินใจชูมือให้น้ำอ้อยที่ร้องเพลงของผ่องศรีที่กลุ่มครูชลธีบอกว่ามีเสียงเพราะแต่แค่สุนารีใช้ชื่อการแสดงว่าทับทิมนิยมทอง บันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกชื่อลาโคราชและกลับโคราช แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เธอย้ายไปชัวร์ออดิโอ โดยกลับมาใช้ชื่อสุนารีราชสีมา มีผลงานออกมาอีกหลายชุด แต่ไม่ประสบความสำเร็จเช่นกัน จนกระทั่งชุดน้ำตาลเปรี้ยวชุดหวาน เสียงตอบรับในเพลง กลับไปถามเมียดูก่อน ซึ่งเป็นเพลงช้าดีมาก บริษัทจึงเริ่มหันมาโปรโมทเพลงช้า เมื่อได้รับการส่งเสริมจากบริษัท ทำให้เพลงช้าที่ร้องไว้แต่ก่อน กลับมามีชื่อเสียงด้วย อย่างเช่นเพลง กราบเท้าย่าโม และมีผลงานเพลงอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะคะ